ผู้ปกครองได้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะคะโดยอ้างว่าลูกวัยสองขวบถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสตอนที่อยู่ในศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้มีการเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอยู่ค่ะ ที่เป็นคลิปวิดีโอบันทึกภาพอาการบาดเจ็บของลูกสาววัยสองขวบค่ะเป็นหลักฐานที่นายบัญชาสิงห์พรชาวจังหวัดนครราชสีมานำไปร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนขอความเป็นธรรมนะคะ เขาอ้างว่าลูกสาวที่เรียนอยู่ในระดับปฐมวัยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บอาการสาหัสซึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุใด นายบัญชานั้นบอกว่าหลังจากไปรับลูกกลับจากศูนย์ดังกล่าวเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมก็สังเกตเห็นว่าลูกมีอาการหวาดกลัวและบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก่อนจะมีอาการปวดศีรษะถึงขั้นอาเจียนจึงพาไปโรงพยาบาล ทางแพทย์ได้เอ็กซเรย์นะคะพบว่ามีอาการเลือดคั่งในสมองค่ะ เมื่อสอบถามกับครูพี่เลี้ยงก็บอกว่าเด็กเอาตัวต่อเลโก้เล่นตีกันแต่เมื่อไปสอบถามลูกสาวบอกว่าครูเป็นคนตีตอนนี้ก็เลยกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะคะ ส่วนทางรองปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมก็บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ซึ่งทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็จะรีบดำเนินการหาข้อเท็จจริงนะคะค่ะ เพื่อที่จะหาว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ ในส่วนของครูเองคุณครูเองเขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาก็ได้ดูแลเด็กนะคะ เพราะในวันนั้นเขาก็ได้ดูแลเด็กแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันเหมือนผิดปกติอะค่ะ
นอกจากจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วนะคะทางเทศบาลก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ในเบื้องต้นพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกค่ะ